สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงอัปเดตของตัว Map Anime World Tower Defense ที่ต้องขอบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากต่อจากนี้เนี่ย มันเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับผม ใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคนะผมในความรู้สึกของผมเนี่ยบอกต้องบอกเลยว่ามันก็เป็นมาสักพักแล้วแหละ เรื่องการอัปเดตของ Map Anime World Tower Defense ด้วยความที่อ่ะเราต้องบอกกันว่าเราจะพูดถึงข้อดีกันนะครับผม ข้อดีเนี่ยแต่ละอย่างก็คืออัปเดตมาหนึ่งครั้งตัวละครเก่งๆค่อนข้างมาเยอะอ่ะอันนี้อาจจะเป็นข้อดีครับผม อัปเดตมาบ่อยๆ มีคอนเทนต์ให้เล่นเยอะโอเค แต่ว่าอัปเดตทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นอัปเดตที่ทำมาเพื่อใคร อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดทุกครั้งที่ผมเห็นอัปเดตของตัว map Anime World Tower Defense อ่ะผมขอเรียกสั้นๆว่า map เอ ดับเบิลยู แล้วกันนะ เพราะว่าจะบอกว่าเป็นอัปเดตที่ดึงผู้เล่นใหม่กลับมาเฮ้ยไม่ใช่สิจะบอกว่าดึงผู้เล่นเก่ากลับมา หรือว่าดึงผู้เล่นใหม่ให้มาเล่นเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมรู้สึกว่ามันผิดเป้าหมายครับผม การทำอัปเดตมาอ่ะผมขอยกตัวอย่างตอนเอาเท่าที่ผมจำได้นะอย่างเช่นอัปเดตของเนี่ยอุซบเนี่ยการที่เราจะลงด่านพวกนี้ได้เพื่อเอาของอ่ะ คือเราต้องไปปั้นตัวละครระระดับใหม่ก็คือตัวละครระดับ R เพราะว่าด่านของมันบังคับให้เราใช้ตัวละครระดับ R เท่านั้นในการลงครับผม แล้วผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นหรือผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่น ใครเขาอยากจะเอา reroll ไปปั้นตัวละคร R เพื่อที่จะเอามาลงด่านพวกนี้กัน แต่ก็โชคดีที่ด่านนี้เนี่ยมันสามารถสร้างห้องลงด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าที่กลับมาก็สามารถที่จะไปหาคนแบกหรือว่าหาคนช่วยลงได้นะครับผมอ่ะแล้วพออัปเดตต่อไปอัปเดตใหม่ที่มาอีกอันนี้ยิ่งกว่าเดิมเลย อัปเดตของโกโจและสุคุนะสองอัปเดตนี้ บังคับลงคนเดียว ผู้เล่นใหม่หมดสิทธิ์ ก็คือถ้าแบบผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นแล้วอยากได้โกโจกับสุคุนะเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่หนึ่งเลย ต้องเริ่มตั้งแต่การสุ่มหาตัวละครต่างๆที่มันต้องการจากตู้แล้วไปเริ่มอีโวตัวละครเริ่มทำนั่นทำนี่ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อที่จะมาเอาสองตัวนี้ แล้วทุกคนลองคิดสภาพ map นี้เนี่ยตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มเดิมทีแล้วอะมันก็ไม่ใช่ map ที่ support ผู้เล่นใหม่อะไรขนาดนั้นอยู่ขนาดนั้นอยู่แล้ว มันเป็น map ที่ถ้ามีคนแบกอะมันจะเก่งไว ถ้าเป็นสายโซโล่อะกว่าเมื่อไหร่กว่าจะเก่ง กว่าจะหาตัวลงคอนเทนต์ต่างๆได้ แต่ว่าในปัจจุบันสิ่งเหล่านั้นก็ถูกปัดตกไปอีกแล้ว นั่นก็คือการมาถึงของตัวกิลกาเมส ตัวนี้ครับผม การมาถึงของกิลกาเมส แอล อาร์ บวกบวกทำให้สมดุลเกมทุกอย่างพังหมดเลย ด้วยความที่ตัวละครมันตัวเดียวเพียงแค่ทำเสร็จ คุณก็สามารถหยิบมันไปลงด่านไหนก็ได้ เป็นด่าน metal ก็ไปได้ เป็นด่าน element ก็ไปได้ ไม่ว่าจะ raid ที่อาจจะยากขนาดไหน ป่าก็ไปได้ เพราะว่ามี skill nuke มี damage แรง หรือเพราะว่าการมาของกิลกาเมสเลยทำให้เขาออกแบบด่านมาแบบนี้เพื่อที่จะแบบว่า เออ ไหนๆกิลกาเมสมาก็เก่งแล้ว ก็ให้ลงคนเดียวไปเลยดีกว่า แบบนี้เหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาคิดอะไรยังไง แล้วถ้าสมมติว่าเป็นผู้เล่นใหม่ที่เริ่มมาโดยที่ ไม่มี contact ไม่มีคนแบก โค้ชหาก็ไม่มีใครช่วย หาตามเซิร์ฟรวมก็ไม่มีใครช่วยแบบนี้เนี่ย เขาจะมีกำลังใจในการเล่นต่อจริงๆเหรอ ทั้งผู้เล่นใหม่ทั้งผู้เล่นเก่า อ๋อ พอผมพูดไปพูดมาผมก็เพิ่งนึกได้ ก่อนหน้านี้ก็มีไออัปเดตของดราก้อนบอลอีก ที่เนี่ย ตรงเนี้ย ต้องไปลงด่านอันนี้ที่บังคับลงคนเดียวอีก ของกิลกาเมสมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะมันก็มีด่านที่ต้องลงคนเดียวเหมือนกัน ไอตรง secret อันนี้ไม่ต้องนี่หว่า ก็จะมีแต่อ่ะของของดราก้อนบอลที่บังคับลงคนเดียว ต้องทำตัวละครอีก แล้ว ของกิลกาเมสมันยังมันยังพอช่วยได้ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะหาคนช่วย อีโว ได้เนาะ มีแค่เก็บ damage กับ craft ตัวละครอะไรพวกนั้นเท่านั้น ตัดภาพมาที่ตัวอื่นๆ ที่ ผมก็พูดตามตรงเลย ผมไม่รู้สึกว่าเกมเขาต้องการดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาขนาดนั้น สังเกตจากยอดอัปเดตนะครับผม การเข้ามาเล่นของอัปเดตแต่ละครั้งเนี่ย หลังจาก patch คุรุมิมา ผู้เล่นไม่เคยแตะหลักหมื่นอีกเลย ไม่ว่าจะอัปเดตบ่อยขนาดไหน อัปเดตตัวละครดังขนาดไหน อย่างล่าสุดอัปเดตโกโจกับซูคุนะ แล้วก็อัปเดตของไอตัวชาโดว์นั่นนะเดี๋ยวผมจะเก็บไอชาโดว์นี้ไว้พูดทีหลังนะครับผม ด่านไอเป็นตัวโหมดที่ผมเกลียดที่สุด แล้วก็ไม่เข้าใจความคิดของคนอัปเดตที่สุดละ โอเคครับผม ก็คืออัปเดตของไอสองตัวนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าโกโจกับซูคุนะเป็นตัวละครที่หลายๆคนชอบมากๆ <coughs> เพราะมันค่อนข้างที่จะดังเนาะ แต่ทุกคนดูยอดคนเล่นครับผม ณ วันที่ผมอัดตอนนี้เนี่ย มีคนเล่นแค่หลัก สองสาม พันเอง เกมไม่สามารถดึงผู้เล่นใหม่ให้มาเล่นได้ เกมไม่สามารถดึงผู้เล่นเก่าให้กลับมาเล่นได้ แถมไม่พอเกมยังจะไล่ผู้เล่นที่เล่นปัจจุบันอยู่ให้เลิกเล่นไปด้วยครับผม ด้วยบั๊กต่างๆ ด้วยอะไรต่างๆ ที่ไม่ค่อยอำนวยต่อผู้เล่นสักเท่าไหร่ เขาเลือกที่จะ nerf สิ่งต่างๆ อย่างเช่นตัวของรีโลที่เมื่อก่อนอะ map ค่อนข้างที่จะ เล่นสบายเล่นง่าย เพราะว่าตัวของรีโลเนี่ย มันสามารถที่จะมา เอ เอฟ เค จากพวกนี้เอาได้ แต่ว่าเกมเขาก็ทำการ nerf nerf ทำให้ชนิดที่แบบว่า เรามาเล่นห้องกันเวลา ยังได้รีโลเยอะกว่าด้วยซ้ำ นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ผมเชื่อว่าผู้เล่นใหม่จะตามผู้เล่นปัจจุบันช้าช้ามากๆ ต่อให้จะมีอีเวนต์ให้แบบ มาเล่นเพื่อแลกรีโลจากตัวของไอ้พวกนี้ก็เถอะ แต่ถามจริงๆ ผู้เล่นใหม่ต้องมาลงเล่นไอเนี้ย ถ้าอันนี้ผมจะขอพูดในกรณีที่ไม่มีคนแบกนะครับผม กว่าผู้เล่นใหม่จะทำตัวละคร R เพื่อเอามาลงหารีโล และยังต้องไปปั้นตัวละครอื่นๆที่เป็นระดับ เอ็ม อาร์ แอล อาร์ เอาไปลงต่างๆอีก มันจะคุ้มกันจริงๆเหรอ แล้วการจะลงไอ้พวกเนี้ยเพื่อมาแลกเนี่ย มันต้องลงด่านซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ ลองคิดสภาพตอนอันนี้ไม่มีคูณสองเนาะ ลงรอบหนึ่งเนี่ยได้ประมาณเจ็ดอัน ถ้าเกิดลง challenge ไปแล้วก็ได้ประมาณแปดอัน บวกกับแต้มอีก ห้าหมื่น รวมกันแล้วมันจะได้ประมาณรอบละสิบสามอันนะครับผม อ่ะ การที่เราจะต้องเอาตัวละครจำเป็นจากไอ้หมดเนี่ยก็คือตัวของน้องตู้น้ำ ตัวของอุซบทั้งสามอัน แล้วก็ตัวของรีโลและ Miracle Shard เราต้องลงกันเกือบๆกี่รอบ อันนี้ผมไม่เคยมีคนคิดไว้อะผมจะไม่นับแล้วกันผมขี้เกียจใครที่แบบนับๆไว้ก็มาคอมเมนต์บอกได้นะครับผม มันต้องลงกี่รอบเพื่อที่จะเอาของมาแลกทั้งหมดนี่ คือ อันนี้ผมสังเกตมานะครับผม อัปเดตหลังๆมาเนี่ย เกมเน้นขายผู้เล่นปัจจุบัน เขาไม่สนใจผู้เล่นใหม่เลย เขาไม่สนใจที่จะดึงผู้เล่นเก่าที่กลับมาเลย อันนี้ถ้าผมขอถ้าผมถ้าผมถ้าผมเข้าใจผิดผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป ผู้เล่นใหม่มาต้องหาคนแบกเท่านั้น เล่นเองไม่ได้ ผู้เล่นเก่ากลับมาต้องหาคนแบกเท่านั้น เล่นเองไม่ได้ ในกรณีนี้ที่ผมที่ผมพูดว่าเล่นเองไม่ได้เนี่ยคือหมายถึงว่าในกรณีที่แบบเราอยากเก่งไวๆนะครับผม ถ้าใครที่เล่นแบบสายชิวๆค่อยๆทำตัวละครไปอ่ะอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คงได้แหละ อันนี้กรณีโซโล่นะผม อันนี้ผมขอพูดก่อนเน้นย้ำก่อนว่า กรณีที่ไม่มีคนแบกนะครับ เออ เล่นสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็คงเก่งได้แหละ แต่แล้วทุกคนลองคิดสภาพ ณ ปัจจุบันที่มีการแข่งขันของ map มากมาย ไม่ว่าจะเป็น map Anime Vanguard Anime Last Stand หรือ map อื่นๆที่กำลังเกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย การที่ผู้เล่นใหม่ที่เขากลับเข้ามาเล่น เขาระหว่างที่เขาจะเอาเวลาเกือบๆอาทิตย์หนึ่งมานั่งเล่น map นี้เพื่อเริ่มต้นใหม่ กลับไปเล่น map อื่นที่มันสบายกว่ามันง่ายกว่าเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย คุณคิดว่าคุณจะไปเล่น map ไหนล่ะ ใช่ไหม ผมก็เลยมองว่า เขาไม่ได้มีความคิด ที่จะดึงผู้เล่นใหม่ให้เข้ามาเล่น หรือดึงผู้เล่นเก่าให้กลับมาเล่น เขาเพียงแค่คิดที่จะรักษาผู้เล่นปัจจุบัน ซึ่งตอนแรกอะไออัปเดตของอุซบกับอัปเดตดราก้อนบอลอะผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก โอเคอาจจะรักษาผู้เล่นปัจจุบันเพราะว่าเอาของมาแจกเอา อาร์ อาร์ มาแจกจากพวกนี้อัปเดต อาร์ อาร์ มาอัปเดตตัวละครเก่งๆอย่างน้องตู้น้ำมาอัปเดตตัวละครทำง่ายๆอย่างโบจิมา buff สองจุดห้า มันก็ทำให้ผู้เล่นเล่นง่ายขึ้น แต่แล้วการมาถึงของ raid ที่ผมคิดว่าผู้เล่นปัจจุบันก็ไม่เอาผู้เล่นใหม่ก็ไม่เอาผู้เล่นเก่าก็ไม่เอา นั่นก็คือตัวของ Event Shadow Event Shadow เป็น Event ระบบใหม่สำหรับ map Anime World แต่ว่าเป็นระบบเก่าสำหรับ map อื่นๆละก็คือ raid ที่ใช้การลงแบบต้องรอเวลาและให้ผู้เล่นหลายๆคนมาลงด้วยกันนะผมจะเรียกว่ามันเป็น raid boss เนาะซึ่งใน map นี้เขาเรียกว่าอ่า Ultra Boss การการจะลง Shadow เนี่ย คือคุณต้องแบบรอเวลาหกชั่วโมงแล้วประตูจะเปิด ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยแหละ ไอ้หกชั่วโมงประตูจะเปิดนี่แหละผมอยากจะคิดจริงๆว่าเขาเอาอะไรคิด ไอ้หกชั่วโมงที่เรารอมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าประตูจะเกิดให้นะครับผม มันยังมีโอกาสอีก ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ประตูจะเกิดนะฮะ ซึ่ง ไอ้บ้า คือ ผู้เล่นใหม่เราต้องพูดถึง คือถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ไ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 ม่หาเกาะคนอื่นหรือว่าแบบมีตี้ที่แบบเขาพร้อมแบกเนี่ยคือคุณหมดสิทธิ์ในการลงทำ Shadow แน่ และ ผู้เล่นเก่าที่กลับมามาเห็นแบบนี้เนี่ยจะมาทำตัวละครจะมาทำอะไรอีก ผมว่า หลายๆคนก็คงเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากทำและผู้เล่นเก่าที่เล่นอยู่ก็คงจะเหนื่อย คือบางคนอะ ผมไม่รู้หรอกว่าจะเป็นกันทุกคนไหมแต่ว่าหลายๆคนผมเชื่อว่าจะเป็นช่วงในวัยทำงานแล้วอย่างผม คือผมเนี่ยอยู่ในวัยที่วัยทำงานแล้วไม่ได้แบบเป็นวัยที่แบบมาว่างนั่งเล่นอย่างเงี้ยตลอด แล้วคุณคิดดูหกชั่วโมงของมันเนี่ยที่มันจะเปิดครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมีเวลาก็คือ เจ็ดโมงเช้า สิบสามนาฬิกาหรือก็คือบ่ายโมงแล้วก็หนึ่งทุ่มแล้วก็ตีหนึ่ง ไอ้เวลาเหล่านี้เนี่ยปกติคนทำงานอ่ะเจ็ดโมงเช้าไปทำงานแล้วบ่ายโมงทำงานอยู่กลับมาหนึ่งทุ่มอ่ะอาจจะมีเวลาหนึ่งทุ่มที่ถ้าเกิดไม่เหนื่อยจนเกินไปก็อาจจะกลับมานั่งเล่นได้อาจจะอาจจะนั่งเล่นตอนหนึ่งทุ่มได้แล้วเวลาตีหนึ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงคือหลับอะไรกันไปแล้วหรือบางคนอาจจะแบบ อาจจะแบบฝืนนอนเพื่อที่จะมาลง แล้วปัญหาของเวลาการที่คนรอกันก็คือประตูไม่เกิด อย่างที่บอกไปโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูที่จะประตูมันมีโอกาสไม่เกิด แล้วคนที่เขารอมาทั้งวันล่ะ คนที่เขาไปทำงานแล้วเขาก็แบบเอ้ยผมว่างแค่หนึ่งทุ่มอย่างเงี้ยจะมาลงจะมาลงตอนหนึ่งทุ่มประตูไม่เกิดเอ้า ก็คือเขาหมดสิทธิ์ที่จะทำตัวละครเลยนะครับผม คนทำอีเวนต์เนี่ยอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยมันเป็นสนุกไงมีโอกาสลุ้น อาร์ เอ็น จี ห้าสิบ ห้าสิบ เพิ่มเพิ่ม mechanic ของเกม บางคนอาจจะสนุก อ่ะบางคนอาจจะชอบเพราะว่าผมก็เห็นบอกว่าเออมีคนบอกว่าชอบอยู่อัปเดตนี้แต่ส่วนตัวผมมองเลยว่าผมเกลียดมากๆคือ ผมต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่น แล้วพอมันจะครบหกชั่วโมงปุ๊บโอเคผมไปหาทีมผมไปนัดทีมอะไรมาเราฟอร์มทีมกันพร้อมละโอเคเราเตรียมทีมกันพร้อมพร้อมที่จะมาลงพอนัดอะไรกันเสร็จปุ๊บมาถึงประตูไม่เกิด แล้วมันเป็นแบบนี้สองสามรอบอะ มันเกิดความรู้สึก fail นะครับผม คือรอนานไม่พออะ เราการรอของเราเรามาถึงปุ๊บเราเราต้องมาเจอความ fail แบบนี้อีก แล้วบางครั้งประตู bug อีกครั้งแรกที่ผมเข้ามาประตูมันเกิดนะที่ผม live stream ถ้าใครที่ดู stream ผมอยู่อาจจะก็จะเห็นแต่ประตู bug ผมหาทางเข้าไม่เจอ แล้วมันต้องออกเข้าใหม่พอออกเข้าใหม่เซิร์ฟเต็มนั่นผมก็เข้าใจแหละว่าคนเขาก็แบบอยากเข้ามาทำกัน แต่คุณคิดสภาพนั่นแหละคือปัญหา แล้วพอมันพลาดไปแล้วผมต้องรออีกหกชั่วโมงแล้วอีกหกชั่วโมงต่อมาที่มาลงคือประตูไม่เกิด นี่แหละ แล้วแบบเนี้ยผู้เล่นเก่าอย่างผมที่เล่นอยู่เนี่ยใครมันจะอยากเล่นต่อ แบบบางคนก็แบบว่าเอ้ยพี่อย่างนั้นพี่ก็ไม่ต้องทำสิใช่ ผมก็แบบเอ้ยไม่ทำผมไม่ทำก็ได้ แต่ผมแค่มาพูดถึงในมุมมองของคนที่แบบเขาอยากจะทำตัวละครทุกตัวอย่างผมเนี่ยผมก็ต้องการที่จะทำเพื่อที่จะหยิบมารีวิว จนผมแบบไม่อยากทงไม่อยากทำแล้วก็ไม่อยากรีวิวมันละช่างมันเถอะ ไปดูช่องอื่นที่เขาทำกันได้เลยนะครับผมผมคิดว่าผมน่าจะ ปล่อยมันไปจนกว่าเขาจะอัปเดตหรือถ้าเขาไม่แก้แล้วเขาออกไปก็ช่างมัน ผมก็จะช่างมันไปเลย ไม่ทำอะไรมันละ คือเบื่อ เบื่อที่จะต้องแบบเอาเวลามานั่งรอการกว่านั่งมามานั่งหาทีมกว่าจะนั่งลงอะไรมันผ่านอีก มันโคตรจะ fail โคตรจะน่าเบื่อเลยครับผม มันทำให้ผมเกิดความคิดที่แบบ ผมเปลี่ยน map เล่นดีไหมถ้าเจอแบบนี้เนี่ย เลิกเล่นไปเล่น map อื่นดีไหม คือ ความดึงดูดหายไปหมดเลยเจอแบบนี้นี่ มันไม่ทำให้แบบไม่อยากจะเล่นต่อ แล้วโชคดีหนึ่งอย่างของ map นี้ก็คือเขาไม่ได้ remodel ตัวละคร มันจะมี map เอ เอ Anime Adventure ที่แบบเขาพยายามหลบลิขสิทธิ์ในการ remodel ตัวละครอันนั้นอะ ทำให้แบบอาจจะพอเข้าใจว่าโอเคคนอาจจะเลิกเล่นเพราะว่าโมเดลตัวละคร บางคนอาจจะเล่นเพราะระบบอยู่แล้วพอ remodel ไปก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่บางคนอาจจะเล่นเพราะว่าโมเดลตัวละครอย่างเงี้ยพอเขา remodel ตัวละครไปก็อาจจะทำให้คนเลิกเล่นโชคดีที่ map นี้ไม่มีการ remodel อะไรทั้งสิ้นเลยทำให้แบบคนยังเล่นอยู่ ข้อดีของมันมันก็มีนะตัวละครเก่ง เก่งเวอร์ด้วยเก่งจนในชนิดที่แบบว่าสมดุลเกมทุกอย่างพังหมด นะผมทั้งอาจารย์โกโจ ที่ มี passive ไม่โดน super boss ลบ มี skill damage ที่แรง damage ที่เวอร์ทำเสร็จก็เก่ง ปากิว ที่เอาเอาไปลงได้ทุก content ทำเสร็จตัวเดียวผู้เล่นใหม่ก็เก่งได้โดยการที่ใช้ปากิวอย่างเดียวทำตัวละคร support ที่เหลือลงได้หมดเลย มันทำให้ตัวละครเก่ง overpower ในชนิดที่แบบว่าทำแค่ตัวเดียวก็แบกได้ทุกทีมอะ แล้วนั่นแหละ มันทำให้เสน่ห์ของเกมมันหายไปเสน่ห์ของ map เดิมที่ผมเคยรู้สึกนั่นก็คือการจะลงด่านนี้ต้องจัดทีมนี้จะลงด่านนี้ต้องจัดทีมนี้เฮ้ยจะลงแบบนี้เฮ้ยด่านนี้ยากต้องจัดทีมเฉพาะแบบนี้ลงไปนะ มันหายไปหมดเลยครับผม ป่ากิวมาไม่เสน่ห์เสน่ห์ตรงนั้นหายไปหมดเลย จากเมื่อก่อนเนี่ยที่มีคนเคยถามว่าพี่ครับพี่ครับมีตัวอะไรบ้างที่ทำแล้วสบายไปได้ทุก raid ผมตอบว่าไม่มี map นี้ทำทำได้เอ่อจะเก่งได้ก็คือเราเราต้องทำตัวละครหลายๆตัวมาเพื่อที่ทำให้มันเก่ง แต่ปัจจุบันคือผมลบภาพนั้นทิ้งเลย ถ้าถ้าปัจจุบันมีใครมาถามพี่ครับพี่ครับทำตัวอะไรเก่ง ผมบอกได้เลยว่ากิลกาเมสโกโจ คือไปกันได้หมดอะโกโจอาจจะไปไปได้ไม่หมดแต่กิลกาเมสเนี่ยไปได้หมดของจริงอะ คือแบบ ไม่ว่าด่านนั้นจะยากขนาดไหนด่านนั้นจะมีเงื่อนไขอะไร ถ้าตราบใดที่มันไม่ได้บังคับแบบตัวละครระดับ R แบบแบบของอุซบคือป่ากิวแกไปได้หมดเลยจริงๆอะ มันทำให้เสน่ห์ของเกมที่เคยมีมันหายไปหมดเลยครับผม โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมบ่นมากี่นาทีแล้วอาจจะบ่นอย่างที่จริงก็อยากบ่นอีกเยอะๆนะครับผม แต่ว่าก็นั่นแหละ เราก็พูดกันประมาณแค่นี้แล้วกัน หลักๆเลยความรู้สึกก็คือ ให้เขาปรับอย่างแรกเลยนะ ให้เขาปรับเรื่อง Raid Shadow ไม่ต้องปรับแบบเอ้ยห้าสิบห้าสิบหรอก ปรับไอจากหกชั่วโมงเนี่ยเหลือสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้ คือทำยังไงก็ได้อะให้คนมันแบบน่าที่จะเข้ามาเล่นน่าที่จะกลับมาเล่นอะ คือ ผมไม่รู้ว่าฝ่ายคิดคอนเทนต์ของ map เขาคิดอะไรเขาถึงออกคอนออกคอนเทนต์แบบนี้มา มันทำให้นั่นแหละครับผม ถ้าเป็นคนที่เล่นเล่นมา ก็คงจะรู้สึกเหมือนเหมือนกันนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม ใครที่แบบสนุกและอยากเล่นต่อก็ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุขกับเกมไปเรื่อยๆ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่ท้อก็ ขอให้สู้ๆครับผม มันจะท้อแค่ช่วงเดียวนั่นแหละ ถ้าเราเก่งได้มันก็สบายละ ใครที่จะกลับใครที่เพิ่งกลับมาเล่นก็ทำกิลกาเมสเลยครับผมสบายๆนะครับแต่ใครที่รู้สึกเบื่อรู้สึกเกลียดเหมือนผมก็ มันมันมีวิธีช่องทางติดต่อมั้งผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้แบบ ไป ติดต่ออะไรก็ใครแบบมันมีเขาเรียกว่าอะไรมีวงในใช่ไหมก็ฝาก ถ้ามีวงในแวะมาดูก็ฝากคอมเมนต์นี้ไปทีนะครับผมเรื่องอัปเดต Raid Shadow แล้วก็อัปเดตคอนเทนต์อนาคตเนี่ย พยายามทำอัปเดตให้ดึงผู้เล่นใหม่มาเล่นบ้างนะครับ ไม่ใช่อัปเดตแบบนี้แล้ว ไล่ผู้เล่นใหม่ ไล่ผู้เล่นเก่า ไล่ผู้เล่นปัจจุบันออกไปให้หมดจนแทบจะไม่เหลือใครเล่นแล้วนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ขอบคุณที่รับฟังผมบ่นนะครับผม สำหรับใครที่คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม